ปาดพี่น้องมานแล้วครับมื้อนี้3ดอกครับ
ออกเนาะ
ละโงกเหลืองพี่น้อง
หลายเนาะ
เฮ็ดละโงกบ่สิออกเนาะ กำลังเห็นครับ3จูมพี่น้องกอแดงครับ
จูมกำลังงามเลยจ้ะ
จูมอยู่เนาะซอกกอย
จ้ะ จูมกำลังงามจ้ะ เป็นสามจูมนะจ้ะโฮมนี่ ผึ้งขาลายจ้ะ ยังจูมอยู่เนาะ สามจูมกำลังงามเลยจ้ะ อยู่นี่จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาบ่เฮ็ดคือเก่าละจ้าไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันกับ เสาร์วันจันทร์วันที่1สิงหาคมปีพ.ศ. 2565ครับ เข้าเดือนใหม่แล้วพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับวันนี้ว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ เฮ็ดก็เริ่มห่างเริ่มเบิดไปแล้วพี่น้อง ก็ต้องเลาะเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับ
เห็ดขาวจ้ะ
มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเหลี่ยมคือเก่าเนาะสาวกอย
จ้ะเห็ดห่างแล้วเนาะ
เห็ดขาวเห็ดแดงนะครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นเริ่มห่างแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนก็ตกอยู่เนาะสาวกอย
จ้ะ
ถ้ารอเบิ่งครับว่าเห็ดหยังสิออกต่อครับพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดเผิ่งเนาะ เห็ดเผิ่งเห็ดละโงกครับ เพราะว่าเห็ดดินเพิ่น ออกมาเพิ่นยุบเพิ่นเบิดไปแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดเผิ่งครับเกิดปะนี้
ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ จุ่มงามอยู่จ้ะ
ดอกจุ่มๆเพิ่นนี่ก็แกงแซ่บคือกันเนาะสาวกอย
จ้า
แกงแต่เพิ่นนี่ก็ หวานคือกันพี่น้อง เห็ดขาวดินครับ
ดอกแข็งงามอยู่จ้ะ เห็ดก็เริ่มห่างแล้วจ้ะ อ๋อหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้เห็ด
อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบเนาะ
จ้ะ ค่ะ นึกว่าแนมเขามาว่าแต่มันว่ามันเห็ดกินเนาะ
มันจะเห็ดเบื่อเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบครับ
ดอกเดียวก็แกงได้แล้วจ้ะพี่น้อง
กอแดงครับ
จูมกำลังงามเลยจ้ะ
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มันจูมอยู่เนาะซอกกอย
จ้ะ
คนสิออกอีกบ่เนาะ
จูมกำลังงามจ้ะ เห็นสามจูมแล้วจ้ะโฮมนี่ เห็ดทานอีกจ้ะพี่น้อง
ถ่านน้อยคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็เป็นถ่านน้อยครับออก เอาไปแกงไปหนึ่งจ้ำตำบักหุ่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดแจ่วส้มๆครับ เพิ่นกำลังแตกขึ้นมาจากขี้ดินเนาะ
ขาเพิ่นใหญ่แฮงจ้ะ
อู้ขา ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
จ้ะ กำลังงามเลยนะ ดินเพิ่นแตกขึ้นเลยจ้ะ
ดอกดำๆขาขาวๆเนาะ
จ้ะ ถ้าบ่แนมเบิ่งคักๆก็บ่เห็นเนาะ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ พี่จ้ะ
มีซอกกอยดอกหนึ่ง ผึ่งขาลายครับ ผึ่งดำครับ
คุมหลุมอยู่จ้ะพี่น้อง
เพิ่นก็สิออกไม้ไปเรื่อยอยู่เนาะ
จ้ะ
คือสิบ่เบิดไปเรื่อยดอกพี่น้อง
แต่สิออกบ่หลายเนาะ
แต่สิออกบ่หลายครับ
อาจสิออกห่างแน่จ้ะ เพราะว่าก็ยังมีจีมีหยังอยู่เนาะ
นี่มีดอกหน่อยดอกจูมอยู่เนาะ มาเมื่อวานบ่เห็นเลยพี่น้อง
หลังแลหน้าแลจ้ะ
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
เขาใส่เป็นดอกหลาเพิ่นเนาะยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดำจ้ะพี่น้อง อีหยังก็จังยังมีจูมอยู่เนาะ
เพิ่นสิออกใหม่บ่เนาะ
จีก็มีอยู่จ้ะเป็นจังไดเนาะเห็ดนี่
ออกห่างๆบ่เนาะ
อีกจูมหนึงจ้ะ เห็ดถ่านอีกจ้ะ ดอกเพิ่นเริ่มงาก็มีเนาะ มันยังเป็นจูมอยู่ก็มีจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ขายาวๆเลยจ้ะ เห็ดถ่านน้อยจ้ะ จูมเพิ่นบ่าวนัด อันนี้ก็ยังมีจุ่มๆอยู่จ้ะ ว่ามันเพิ่นสิบานเบิดแล้วเนาะ
กำลังได้เลยกวนตาขึ้นมาเนาะซอกอย
จ้า
เป็นเห็ดร่วมครับ เห็ดทานเห็ดเพิงเห็ดกอเนาะ
จ้ะ
เห็ดขาวดินครับ
จุ่มรุ่นนี้พอดีงามเลยจ้ะ แดงนะจ้ะ
ปาดพี่น้องมานแล้วครับมื้อนี้3ดอกครับ
ออกบ่เนาะมันจังไดเนาะ
ละโงกเหลืองพี่น้อง เห็ดละโงกบ่สิออกเนาะ กำลังเห็นครับ3จูมพี่น้อง
ย่างอยู่คู่มือเด้จ้ะ กำลังเห็นมื้อนี้เนาะ จักว่าแม่นเฮ็ดอีหยังสิออกเนาะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะดอกยังจูมอยู่เนาะ
เห็ดไข่โพ่นครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหน้าหวานจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ดอกยังงามอยู่เนาะ แดงหนาจ้ะ แดงหนาอีกจ้ะ จุ่มแดงๆเลยจ้ะ
เพิงขมิ้นครับ
จุ่มงามเนาะ สองจุ่มกำลังงามเลยจ้ะ
เห็ดเผิงก็คือจังมีแต่ดอกงามๆอยู่เนาะ
จ้ะจังมีแต่จุ่มอยู่จ้ะ
แต่ออกบ่หลายครับ
เป็นห่างๆจ้ะ พี่น้อง
บานก็ยังบานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ฮะ
ดอกงามแฮงเนาะสาวก้อย
จ้ะ ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง
แต่ครับมีดอกเดียวครับเป็นเห็ดปวกดอกเดียวเนาะ
มีแต่จุ่มๆเลยเนาะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ แดงนะจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะ จะจูมงามๆเลยจ้ะโฮมนี่ ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
แดงหน้าแดงฉ่ำเนาะ
ดอกงามฮะเนาะ
แกงแสบเพื่อกันพี่น้อง
จะจูมงามๆจ้ะ
อยู่นี่คือจะมีแต่จุ่มๆเนาะ
จ้ะ เป็นลายดอกเติบอยู่เนาะ นี่แต่งามๆเลยจ้ะ อยู่นี่จ้ะ เห็ดโฮมเดียวกันลายดอกเติบจ้ะ
ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ
กำลังงามเลยจ้ะ แมงกินขาเพิ่นเนาะ แต่กำลังจูมเลยจ้ะ จูมกำลังงามจ้ะ จุ่มๆเลยจ้ะ มันคือจังเห็นเห็ดผึ่งแหน่อยู่เนาะ
ออกอ้อมต้นไม้เลยเนาะ
จ้ะ
พี่ซอกกอยดอกหนึ่ง มื้อนี้มันเห็ดเผิงเนาะสาวก้อย ได้เห็ดเผิงหลายเติบครับมื้อนี้
เห็ดไข่โพนจ้ะ ดอกงามขนาดเลย
มื้อนี้ได้เกือบเต็มตาเนาะสาวก้อย
จ้า
ส่วนหลายสิเป็นเห็ดเผิงครับ เผิงขาลาย แล้วก็มีเห็ดละโงกเนาะ3ดอก เห็ดไข่ เห็ด
เห็ดถ่าน
เผิงขาว เห็ดถ่านครับ เผิงดำก็ได้2-3ดอกเนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง ยอดเห็ดที่เฮาได้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าได้เกือบเต็มตาเลยจ้าก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้าเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาวจ้า เห็ดละโงกเฮาก็ได้3ดอกจ้าพี่น้องก็สิได้เป็นเห็ดถ่านจ้าเห็ดถ่านน้อยจ้าพี่น้องแล้วก็เห็ดกอแดงจ้าก็ถือว่าหมานอยู่จ้ามื้อนี้ เอาล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าพิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้าคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่1สิงหาคมปีพ.ศ. 65มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสวัสดีครับ